คืบหน้าเหตุการณ์ที่คนร้ายนะฮะฆ่าสาวขับโบ๊ทครับเพื่อชิงรถแล้วเอาไปขายนะฮะล่าสุดครับนำตัวไปทำแผนและจะส่งตัวฝากขังเห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยเอาหัวโขกกับลูกกรงห้องขังจนหัวโนเลยนะคุณขวัญคุณผู้ชมครับ
โอ้ยค่ะ
และเดินตัวงอแบบนี้เนี่ยแบบเนี้ย
โอ้ยคุณคิงเขาบอกเขาปวดท้องปวดท้องตั้งแต่เมื่อวานปวดมาก
ปวดท้อง นี่นักข่าวเราเลยต้องงอตัวไปด้วยฮะไกด์ธนกรก็งอ
อืม ค่ะ
จิ้มไมค์สัมภาษณ์ฮะบรรยากาศที่สภ.นครชัยศรีครับตำรวจคุมตัวในแม็กซ์หรือณรงค์ศักดิ์อายุ 35 ผู้ต้องหาคดีฆ่านางสาวธิติรัตน์หรือกะทิอายุ 47 เป็นคนขับโบ๊ทนะครับแล้วทิ้งศพเอาไว้ที่ริมถนนสายห้วยพลูนครชัยศรีที่จังหวัดนครปฐมพาตัวไปทำแผนแม็กเดินตัวงออย่างที่เห็นนะฮะนี่งอตั้งแต่ในโรงพักจนกระทั่งมาขึ้นรถอ้างว่ายังปวดท้องฮะ
ค่ะ อืม
ถึงจุดทิ้งศพแม็กก็ยังตัวงออยู่ครับนี่ตัวไม่ตั้งตรงสักทีไม่ยอมชี้จุดอ้างว่าไม่ได้เป็นคนฆ่า
อืม
แล้วบอกด้วยครับวันเกิดเหตุเนี่ยจริงๆแล้วบนรถเนี่ยมีอยู่4คนก็คือตัวของคนตายก็คือกะทิ ตัวเขาเอง แฟนของเขาที่ชื่อทราย แล้วก็เอ็มฮะ4คนอยู่บนรถตัวเขาเองเนี่ยแวะรับเอ็มที่โรงแรมแห่งหนึ่งจังหวัดนนทบุรีพอไปถึงจุดเกิดเหตุเอ็มเป็นคนรัดคอผู้ตายจากด้านหลัง แล้วลากไปทิ้งไว้ ข้างหลังข้างทางนะฮะเอาไปทิ้งไว้ข้างทางแล้วทรายเนี่ย กับเอ็มก็หยิบโทรศัพท์ของผู้ตายโยนเข้าไปในป่าทรัพย์สินอื่นๆไม่รู้ว่าหายไปไหนหลังทิ้งศพแล้วพวกเขาก็ขึ้นรถและก็ขับรถออกไป โดยนายเอ็มเป็นคนนำรถไปขายในราคา 15,000 บาท ก่อนที่ตัวของนายแม็กเนี่ยนะฮะจะกลับ ก่อนที่จะกลับมาส่งนายแม็กที่วัดไผ่หูช้าง โดยนายเอ็มเนี่ยเอาเงินไปเพียงแค่ 3,000 เงินที่เหลืออีก 12,000 เอามาให้กับแม็กไว้
อืม
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนฆ่าผู้ตายฮะ
เราไม่ห้ามเขาหรอตอนเขาฆ่า
ไม่มีใครห้ามเลย
อ๋อฮะ
ไอ้สายก็ไม่ห้าม
อ่ะแล้วทำไมเราไม่ห้าม
โหพี่ผมก็ไม่กล้าผมก็กลัว
เขาบังคับเราเหรอ
ผมไม่เคยมีคดีฆ่ามาก่อน
เราอยากได้เงินเท่าไหร่ที่ทำไป
พี่ผมไม่มีตังค์สักบาท
อยากจะขอโทษอะไรไหมสุดท้ายแล้วเนี่ยครอบครัวคนตายเนี่ย
ผมไม่ได้เป็นคนฆ่าเขา
เรามาด้วยเนี่ยขอโทษไหม
แต่เรามีส่วนเกี่ยวข้อง
ผมไม่ได้เป็นคนฆ่าเขาเลยไอ้สองคนนั้นยังไม่โดนจับเลยทำไมต้องเป็นผม ผมอยากรู้
นี่นะฮะ
อื้อฮือ
ทำแผนเสร็จแล้วตำรวจคุมตัวแม็กซ์เนี่ยส่งต่อที่โรงพักมีนบุรีครับฝากขังในคดีลักทรัพย์ก่อนนะฮะส่วนคดีฆ่าชิงทรัพย์จะมีการส่งฟ้องตามไปภายหลัง แล้วมีรายงานว่า ตัวของนายแม็กซ์เนี่ยตอนอยู่ในห้องขัง คือเจ้าตัวเอาหัวไปโขกกับห้องขังจนหัวโนนี่แบบนี้เลยครับเห็นไหมฮะปูดเป็นลูกมะนาวเลยอ่ะ
โอ้ปูดเลยอะโอ้
ระหว่างคุมตัวในแม็กซ์ส่งฝากขังทีมข่าวสังเกตหน้าผากเขาบวมปูดจริงๆฮะ
ค่ะ
นี่นะฮะ ทีมข่าวถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเจ้าตัวอ้าง เครียดที่โดนจับคนเดียวและยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนฆ่าเขาแค่ขับรถให้เท่านั้น ล่าสุดครับผู้กำกับการโรงพักนครชัยศรีเรียกตัวนางสาวทรายก็คือแฟนของแม็กมาสอบปากคำเพิ่มเบื้องต้นฮะทรายยืนยันตามเดิมว่าช่วงเวลาเกิดเหตุไม่ได้อยู่กับแม็ก ขณะที่ตำรวจนั้นบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของแม็กจะให้การยังไงก็ได้แต่ตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานให้ครอบคลุม
ค่ะ
รัดกุมแล้วก็ชัดเจนที่สุดนะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
ตอนนี้นี่คือกลับคำไปมาตลอดเวลานะคะสำหรับตัวในแม็กเมื่อวานนี้สารภาพทำคนเดียววันนี้เปลี่ยนคำให้การอีกแล้ว